ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยู่ในบรรยากาศ ฝนตก แล้วก็พิจารณาสิ่งที่มีความรู้สึกณปัจจุบัน ในชีวิตเราเดินทางสู่สูงวัยเรามีกิจกรรม ซึ่งเราได้สัมผัสกันเป็นประจำก็เป็นเรื่อง กิจกรรมแห่งความยินดี และกิจกรรมแห่งความเศร้าโศกเสียใจ หรือความเศร้าหมองหรือการสูญเสีย ทำให้ ได้น้อม หลักพระธรรมให้เราดับกิเลสความโกรธความโลภความหลงกัน กิเลสความโกรธเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องเข้าใจ ว่าโกรธนั้นมีโทษมีภัยมากกว่าประโยชน์ อย่างแน่นอน ประโยชน์เพียงเล็กน้อยจากสิ่งที่มีพลังงานทางใจของเรา นะมุ่งมั่น จากอาการโกรธ แต่สิ่งที่เป็นความโกรธนั้น ก็เป็นเรื่อง การประทุษร้ายตนและคนอื่น อย่างแน่นอน จึงต้องมี พระธรรมคำสอนให้เราหัด จับความโกรธให้ทันของตัวเองกัน การที่เราสามารถติดตามความโกรธในตัวเองนั้น เราจะไม่รู้ตอนแรกว่าเรานั้นกำลังฝึกสติไปด้วย ฝึกเข้าใจสิ่งที่มีการควบคุมตนเองไปด้วย แต่สิ่งที่เราเห็นคุณประโยชน์จากการควบคุมความโกรธเป็นเบื้องต้นอย่างนี้ เราจะเห็นว่าเราจะใช้ชีวิต ในหน้าที่ต่างๆ ตั้งแต่เริ่มการเป็นผู้รับ และก็สู่การพัฒนาตน และเข้าถึงการเป็นผู้ให้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นประโยชน์อย่างมากของการจับตัวโกรธในตัวตนของเรา และเราก็ควบคุมความโกรธนั้นเอาไว้ ประโยชน์ที่เกิดก็จะได้สติรู้จักตัวตนของเรามากขึ้นไปเรื่อยๆ และจะสามารถรับรู้เรื่องสิ่งที่ปรากฏจากตาหูจมูกลิ้นกายของเรา ในการที่เราได้ทำภารกิจหน้าที่ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรา ย้อนกลับไปดูอดีตที่เราเคยจับต้องระมัดระวังเหลือเกิน ความโกรธนั้นมีโทษมีภัยต่อตน ก็หลายอย่างเหมือนกัน เราจะเห็นเลือดขวาดในร่างกายของเราหมุนเวียนรุนแรง นะสิ่งที่ เราทราบเนี่ยก็คือ จิตใจก็เต้นแรงร่างกายก็หมุนเวียนแรง บางทีก็ปวดหัวปวดท้อง อย่างนี้ไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นโทษอย่างยิ่งต่อเราเองในเรื่อง แรงผลักดันที่เกิดขึ้นในใจ เข้าไปสู่ความนึกคิดต่างๆโกรธนั้นโบราณ นะเขามีการเปรียบเทียบกัน โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ได้ยินได้ฟังมานานทีเดียวในเรื่อง ปริศนาเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามเราได้น้อมความเป็นจริงกัน ว่าชีวิตพวกเราได้เห็นโทษภัยของความโกรธนั้น ช่างรุนแรงและก็เป็นโทษเป็นภัยต่อตนและคนอื่น อย่างมากมายทีเดียว ทีนี้ทำอย่างไรจะต้องจับความรู้สึกดังกล่าว ให้เรารู้ว่าถ้าใจของเรารุ่มร้อนอยากจะพูดอยากจะมีการโต้ตอบ อยากจะมีการเอาชนะทางใจของเราเกิดขึ้นแล้ว เราจะเห็นความ ที่เราไม่สามารถจะยับยั้งอาการของตัวเรา นั่นหมายถึงความโกรธนะบางท่านก็ตัวเนื้อสั่น บางท่านก็ หน้าตาหูตาแดงไปเป็นธรรมชาติของจิตใจซึ่งมีอานุภาพ มากมายด้วยเหตุของการยึดมั่นถือมั่น บางทีได้ยินก็ยังจริงหรือเท็จก็ยังไม่ทราบ ก็ตั้งกำลังใจเป็นโกรธไว้เสียแล้ว บางทีได้เห็น ก็ไม่ใช่ว่าจริงหรือไม่ เราก็ปรุงแต่งไปแล้วทำให้เราขาดสติขาดการดูแลควบคุมตัวเอง หุนหันพลันแล่น ทั้งได้เห็นทั้งได้ยินนะทั้งแตะต้องทางลิ้นทางสัมผัสต่างๆอย่างนี้เราอย่าเพิ่งไปตีความ ว่าสิ่งนั้นประทุษร้ายเรา เราให้มองสิ่งที่เป็นสัจธรรมของชีวิตเรา ว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราได้ยินก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มีโอกาสน้อมพระธรรมคำสอน เอามาสอนตัวเราก็เป็นเรื่องฝึกละชั่วสร้างกรรมที่ดีกัน การรักษาศีลเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องน้อม ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นทั้งกายวาจา แล้วก็จิตใจของเรา แต่สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราฝึกสติมากๆเราจะเห็นการเกิดขึ้นในใจของเราเป็นเบื้องต้น แต่การเกิดขึ้นในใจนั้นไม่สามารถที่จะหยุดยั้งห้ามปราม ไม่ให้เกิดเนี่ยคงจะไม่ได้ เพราะอาการที่เรายึดมั่นมากเท่าใดสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ก็จะว่องไวมาก ถ้าหากเรามีโอกาสนะสร้างความเพียร ขยันในเรื่องการจับการรู้ตัวโกรธนั้น ก็ทำให้เราบรรเทาขยายเวลาจนกระทั่ง ความโกรธความหุนหันพลันแล่นบรรเทาตัวลงไป พอบรรเทาตัวลงไปนั้นผลที่เกิดประโยชน์แห่งการไม่โกรธตอบ นะไม่ล่วงเกินต่อ เหล่านี้ตอนหลังบั้นปลายก็ดีก็จะมีคุณกันอย่างยิ่ง ทำให้เรามีความชำนาญทำให้บุคคลต่างๆซึ่งเราเคยกระทบกระทั่งด้วยความโกรธกัน ถ้าเราควบคุมตัวเองกันได้ เราเห็นหลายท่านทีเดียวก็กลายมาเป็นหมู่มิตรสหายกัน นะบางทีเนี่ยรักใคร่กันมากกว่าด้วยซ้ำไปจากเดิม เพราะนั้นการที่เราน้อมพระธรรมคำสอน เอามาพิจารณาสิ่งที่เกิดประโยชน์ตนประโยชน์กับท่านแล้ว เราจะเห็นว่า เราปฏิเสธไม่ได้ในพระธรรมคำสอน หาวิธีการต่างๆนะในเรื่องมีสติในเรื่องความเพียรภาวนา จนเรานั้นอยู่กับปัจจุบันการและเข้าใจชีวิตของเรา ชีวิตเป็นของที่ไม่เที่ยงไม่สามารถที่จะยึด เป็นของของเราได้ เพราะฉะนั้นพวกเราแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตกัน เราได้เห็นวันนี้ นะก็ผ่านมาจากเมื่อวาน และจากสิ่งที่เป็นวันนี้จะถึงพรุ่งนี้หรือไม่เราก็ไม่ทราบ ด้วยเหตุอย่างนี้ ชีวิตเราถ้าเกิดมาแล้วจะมีกำลังใจ แล้วก็มีผลสำเร็จทางใจทำให้เรานั้นเกิดความเป็นปกติ จากการที่ไม่โกรธตอบจากการที่เข้าใจความโกรธ จนสิ่งที่เรานะให้อภัยอยู่ในใจ ก็ทำให้บุคคลซึ่งได้เห็นได้ยินสัมผัสต่างๆนั้น ค่อยๆมาเรียนรู้กัน ค่อยๆมาเจรจากันและจะให้ความเห็นอกเห็นใจกันอีกด้วย นี่คือวิถีชีวิตชาวโลก หลายครั้งแห่งชีวิตเราก็มีประสบการณ์ ในเรื่องความรู้สึกปรุงแต่งซึ่งกันและกัน มีทั้งความโกรธบ้างความริษยาบ้างความ ปรารถนาจะแข่งขันกันบ้าง ก็เป็นเหตุทำให้ประทุษร้ายกัน เพราะนั้นหลักเกณฑ์ต่างๆการใช้ชีวิตก็ประกอบไปด้วย การยึด ในการที่จะให้ชีวิตเรานั้นมีความปลอดภัย และก็สามารถมีกัลยาณมิตรกันยิ่งขึ้น มีญาติพี่น้องก็ปรารถนาจะให้มีความสุข และมีความเจริญในเส้นทางที่สัมมาทิฏฐิต่อกันและกัน ทีนี้สิ่งที่เรา ก็ต้องยอมรับในเส้นทางที่จะให้ ได้ยินได้ฟังแล้วมีความรู้สึกเชื่อมั่นตาม ทีนี้เราต้องลองลองทดลองนะฮะทดลองพิสูจน์กัน ว่าการที่เราตามรู้จักความโกรธในตัวตนของเรา และเราก็ไม่ ทะลุไปสู่การกระทำด้วยวาจาด้วยทางกายแล้ว ในเบื้องต้นเราจะเห็นถึงความปลอดภัยไว้ก่อน พอเรามีความปลอดภัยก็ทำให้เราสามารถเติมกำลังใจของเรา ว่าวันนี้เรานั้นสามารถควบคุมพฤติกรรมของเรา ไม่ให้ไปสู่การโต้ตอบประทุษร้ายผู้อื่น ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอีกด้วย เพราะนั้นพวกเราจะเห็นความไม่เที่ยงและก็เป็นไปโดยธรรมชาติของชีวิตอยู่เสมอเหมือนกัน ชีวิตทุกคนนั้นก็อยู่ในเส้นด้ายพร้อมที่เกิดพร้อมที่ตาย กันอย่างง่ายดาย นะวันนี้ก็มีข่าวสารเหมือนกันนะว่า หมู่คณะกัลยาณมิตรกันสูญเสียชีวิต อย่างฉับพลันทันด่วน ทั้งๆที่มีเหตุปัจจัยสี่ดูแลรักษาอย่างคล่องตัวด้วยซ้ำไป เหตุจากความคล่องตัวก็ไม่ได้หมายถึงบุคคลนั้นหรือท่านนั้นจะสามารถ ให้ชีวิตนั้นมีความอยู่รอดปลอดภัยอีกด้วย เพราะนั้น เราก็มีประสบการณ์ต่างๆนานา เหตุการณ์วันนี้ก็มีโอกาสได้เจริญกุศลกัน ในเรื่องปฏิบัติบูชาในเรื่องการสวดมนต์ ในเรื่องการน้อมสิ่งที่เป็นสัจธรรมของชีวิต ในยุคปัจจุบันกาลอย่างนี้ พวกเราที่มีความเข้าใจในเรื่องการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอน เราจะต้องมีการ เรียนรู้อยู่เสมอเรื่องการอ่อนน้อม การระลึกหน้าที่ การสร้างระเบียบ และเราต้องควบคุมกายวาจาใจของเรา เป็นเหตุเป็นเบื้องต้นของเราเสียก่อน สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นนะกำลังใจให้ตัวเราเอง การที่เราให้อภัย การที่เราสามารถคุมกายวาจาใจของเรา ก็เกิดประโยชน์มากอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น เราก็ต้องมีความเพียรที่จะกระทำตนตามประเพณี เมื่อเราทำตนทนตามประเพณี เราก็จะมีการยับยั้ง มีการพร้อมที่จะให้ ความสุขแก่ท่าน ความสุขแก่ตน นี่เป็นพื้นฐานของชีวิตนะพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตกันตามธรรมชาติ ธรรมชาติจะสอนให้เรานะมีสติ นะไปโดยธรรมชาติเหมือนกัน สมัยก่อนนะสมัยตอนเยาว์วัย เราก็ใช้ชีวิตตามผู้หลักผู้ใหญ่ นะพอเติบโตวัยทำงาน เราก็จะอยู่ในแวดวงสังคมการงาน และก็ประกอบไปด้วย การครองเรือนของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ทันความโกรธ แต่ต้องสร้างสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเรา ก็เป็นเรื่องนะยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยเป็น และการที่เราให้อภัยเป็นก็เป็นประโยชน์ อย่างมหาศาลทีเดียว เพราะนั้นจะเห็นว่าพวกเราที่ใช้ชีวิตนะอันเนิ่นนาน นะเป็นเหตุให้เรามีประสบการณ์ชีวิต กันมากมายเหมือนกัน ถ้าเราใช้ชีวิตและเกิดประโยชน์นะ ตามที่เรามีประสบการณ์นั้น เท่ากับเรากำลังสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วย การที่เรามีความยินดีในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลกัน และสิ่งที่เรายินดีนั้นก็เป็นส่วนที่ดี ส่วนที่ผิดพลาดบกพร่องไม่ถูกอกถูกใจ นั่นหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เป็นเหตุไม่ดีไม่งาม เหตุที่เป็น เกิดขึ้นในใจ ต่างๆนานานั้น ถ้าเรามีสติ เราก็จะยับยั้งได้ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีสติ การที่เราสร้างความเพียรจากสิ่งที่เกิดความโกรธนั้น เราก็น้อมหาความรู้สึกในใจของเราเหมือนกัน ว่าจิตใจของเรานั้นมีความทุกข์ความเดือดร้อน หรือไม่จากเหตุการณ์ต่างๆของชีวิตพวกเรากัน ชีวิตนั้นใช้ กันมา จะเป็นช่วงหนึ่งช่วงใดก็ตาม เราไม่สามารถที่จะกำหนดชีวิตของเรา ให้เยาว์วัยท่ามกลางหรือสูงวัย จะต้อง เสียชีวิตกัน แต่การสูญเสียชีวิตเป็นสิ่งที่เรา ได้น้อมสัจธรรม ไปด้วยมันจะเกิดประโยชน์มาก การที่เก็บส่วนที่เป็นประโยชน์นำมาพูดจากันนั้น เพื่อจะให้สิ่งที่สังคมต่างๆ จะไม่รังเกียจกันและกันนั่นเอง นั้นวันเดือนปีก็รวดเร็ว และสิ่งที่เราจะต้องยินดี กับบุคคลต่างๆก็คือมีการแก้ไขตนเอง นะแก้ไขยับยั้ง เพื่อจะให้เรานั้นมีความอยู่รอดและก็ปลอดภัยกัน พวกเราทั้งหลายใช้ชีวิตเนี่ยก็เป็นไปตามสัจธรรมของชีวิต แต่ชีวิตของเราจะเกิดประโยชน์หรือไม่ เราก็ต้องดูว่าการที่เรา จะฝึกตัวหนึ่งตัวใดก็ดี เราเห็นชีวิตแต่ละคนเกิดมาต้องมีอาชีพ มีการครองเรือน แล้วก็บางครั้งจะมีความบกพร่องหรือผิดพลาดได้ เราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องน้อมสู่การให้อภัยกัน แล้วก็มีจิตใจที่มีเมตตาต่อกัน แล้วก็ต้องระลึกระวัง ครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติมาก่อน เราจึงสามารถสร้างบุญสร้างบารมี ในปัจจุบันกาลนั้นได้ เพราะนั้นพวกเราต้องมาพูดจากันอยู่เสมอว่า ทำอย่างไรจะหาอุบายอย่างหนึ่งอย่างใด ให้จิตใจของเรานั้นไม่หวั่นไหว นะไม่เศร้าหมองไม่เกิดความรู้สึกพึงพอใจ ในชีวิตของเราประการใด นะเพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆนะที่เรา ให้เห็นว่าคุณของการ ควบคุมความโกรธ ก็ทำให้เรานั้น นะเพิ่มมิตรเพิ่มสหายยิ่งขึ้นไปด้วย นะถ้าเราน้อมดีๆเราก็จะมีความรู้สึก สิ่งเหล่านี้มีจริงแล้วก็เราก็เกิดกระทบกัน นะเพราะฉะนั้น คุณประโยชน์อย่างมหาศาลในการที่ ระลึกระวังทางกายวาจาของเรา นะโบราณเขายกขึ้นมาว่าเรื่องในอย่าออกเรื่องนอกอย่าเข้า ก็เป็นเหตุทำให้เรารู้เหมือนกันว่าการที่สั่งสอนแต่โบราณ ก็คือให้เยาวชนนั้นมีการระลึกระวังกัน ใช่ไหมระวังละอายต่อบาปกันนั่นเอง ทีนี้พวกเรา ทำไมต้องมาหยิบเรื่องละอายต่อบาป การโกรธก็เป็นเป็นบาปเป็นกรรมสามารถทำร้ายตนเองและผู้อื่นได้ นั่นคือประโยชน์อย่างยิ่งถ้าเรามีการป้องกันนะ หรือว่าบุคคลหรือผู้หนึ่งผู้ใด จะไปจะมาจะพบปะพูดจากัน เราก็สังเกตดูว่าเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านหรือไม่ ถ้าหากว่าเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเราก็มีการเรียนรู้เรื่องวางใจไปด้วย นั่นหมายถึงชีวิตเราก็จะอยู่ในขอบเขตต่างๆ ของการควบคุมตนเองกัน นะเล่าสู่กันฟัง มาต่อมาก็จะมีเรื่องของความรู้สึก จาก ผู้ที่ทำให้เราจิตใจกระโดดเศร้าหมองความโกรธเกิดขึ้นนั้น วันเวลาผ่านไป เราจะก็ได้ข่าวสารสิ่งต่างๆนั้น ไม่ได้มีมูลความเป็นจริงประการใด นะก็มีโอกาสนำมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเราไม่โกรธตอบนั่นหมายถึงเรา จิตใจเป็นในทางที่ดีแล้ว นี่ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ